สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ๊จะพาทำพริกป่นที่สะอาดถูกหลักอนามัยกันค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ ก็เพราะว่าพริกแห้งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะมีราดำขึ้นง่ายมาก ซึ่งราดำเนี่ยจะมีสารก่อมะเร็งที่เป็นอันตรายที่สุดเลย แม่ตุ๊จะทำแบบนี้ค่ะ พริกขี้หนูแห้งที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราจะต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาดซะก่อนสัก2น้ำ การล้างเนี่ยต้องล้างเร็วๆด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พริกเนี่ยอมน้ำมากเกินไป เกลี่ยใส่กระด้ง แล้วก็รีบเอาไปตากแดดให้แห้งสนิทจริงๆเลยค่ะ พอแห้งดีแล้วก็แบ่งเอามาคั่วแค่พอใช้ค่ะ ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ใช้เวลาคั่วไม่นานเลยค่ะ ระวังอย่าให้เกรียมมากนะคะ เดี๋ยวจะแข็ง เราต้องเผื่อระอุไว้ด้วยค่ะ พอได้ที่แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอามาปั่น ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่กระปุกนะคะ แล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซไว้ พริกก็จะหอมอยู่นานค่ะ ส่วนเม็ดพริกที่เหลือนะคะ เราก็เก็บใส่กระปุก เอาเก็บเข้าช่องฟรีซเหมือนกัน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการขึ้นราค่ะ